เฮ้ยเจ้าแดงเคาะประตูมั่วเด็ดระวังโดนเอ่อต่อยกลับมานะผมไม่สนหรอกผมจะเคาะเฮ้ยเอาลูกอมมาเดี๋ยวนี้ ลูกอมลูกอมลูกอมแอะลูกอมผมล่ะลูกอมผม เอามาเดี๋ยวนี้เลยเร็วอุตส่าห์แต่งตัวเป็นชั่วโมง อือหือหน้าตามืดเลยเจ๊กำลังจะนอน เออเอานี่ไปนั่นไงบอกแล้วว่าจะเดี๋ยวจะโดนต่อยเอาหรอกเง Trick or treat เง อร่อยแต่รับก่อนโอเคเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับ อืมตอนนี้ผมไม่รู้บินมาไหนละ <laughs> ไอ้นี่คือเก้าเก้าคืนแน่นอนโอ้ย เด้งลงพื้นนั่นเพื่อนผมเองใช่ไหมนั่น เอฟ ซี ผมไปไหนแล้ว <laughs> ไปไหนแล้วเพื่อนเอา เอาเพื่อนอยู่นอกเมืองทีนี้อ้าวไม่นะไม่นะไม่ เอาล่ะอัปเดตนะครับกำลังจะมาภายในสามสอง <laughs> ไม่ ไม่โอ้โหมีเพื่อนๆมาเต็มเลยทุกคนดูโอ้โหไม่ เอฟ ซี เราลาก่อนไม่ ทุกคนใครก็ได้ช่วยเขาทีเอาล่ะทุกคนไป เอ่อ ดับเบิลยู ซี เค ดับเบิลยู เค ซี บราซิล <laughs> พี่พี่จำเป็นจะต้องไปเอาล่ะอีกหนึ่งนาทีครึ่งนี้กำลังจะอัปเดตนะครับในเก้าเก้าคืนและได้รอว่าเก้าเก้าคืน Trick or Treat Oh my god โอ้โหเจ้าแดงกับเจ้าตัวสีเทาสีดำนะชนเผ่าเรียกได้ว่าน่าตามกระแสนะครับน่าดู TikTok มานะครับเรียกได้ว่าน่าตามกระแสทันอยู่นะว่าเจนเดลแซมมี่เนี่ย เขาเกมเขาเนี่ยไป Trick or Treat กันนะครับอันนี้ก็ฮาโลวีนด้วยคนหนึ่งเอาล่ะอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาคาร์ดฮาโลวีนจะมีหรือเปล่าผมจะเสกผีหรือบินได้แบบผีไม้หายตัวได้หรือเปล่าไปดู <laughs> ไข้เนี่ยยังไม่หายดีขนาดนั้นนะครับอาจจะหัวเราะปุ๊บแล้วจะอายอย่างนี้แหละนะครับอาจจะหัวเราะไม่ได้นั่นเองนะจังหวะไหนที่เผลอไปก็ขอโทษด้วยนะครับเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งวู้ฮู้ในที่สุด มาเลยครับข้างในนี้มีอะไรบ้างคือถ้าในนี้ไม่มีอะไรเนี่ยทุกคนผมจะ skip ไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะถ้ายังเหมือนเดิมแบบครั้งก่อนๆนะทุกคนนะน่าจะได้แค่ห้าคนโอ้โหโอ้โหแล้วมากับใครเนี่ยอ่ะอยู่กับใครบ้างเนี่ยทำไมมีแค่สามคนเนี่ยอ่ะสำหรับใครก็แล้วแต่นะที่มาใหม่เนี่ยในทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะมีปาร์ตี้กันนะมาร่วมฉลองกันอ๋อนี่คือน้องคิกกี้นะครับน่าจะเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ยเอาละพวกเราจะ let's try some cool นะครับ admin stuff ก็คือแบบของแอดมินนะครับ แล้วก็ให้อ้าวอ่านไม่ทัน <laughs> ตัวทีให้ของแอดมินใช่ไหมโดยประมาณนั้นแต่ประหนึ่งนะอันนี้ไม่มี เอฟ ซี เลยผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่ก่อนสร้างสิบคนได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย สร้างสิบคนไม่ได้ครับ สร้างได้แค่ห้าคน เอาห้าก็ได้มา Come on baby อัปเดตอีกยี่สิบห้านาทีนะครับทุกคน น่าจะไม่มีอะไรนะผมว่านะอ่ะอาจจะ skip ไปตอนที่อัปเดตเสร็จนะ จะได้ไปดูคลาสนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับคลาสที่ผมใช้ก็คือ Necromancer เซอร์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 โอเค ได้มา ห้า ชิ้น ได้มา สิบ ชิ้น ได้มา สิบห้า ชิ้น โอเคครับผม นี่คือ World Record ทั้งหมดกี่วินับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบ วิครับผม ผมแคมไฟเวลหกเอาละวู้อย่าลืมจด World Record ด้วยนะครับ ผมสามารถทำแคมป์ไฟภายใน สิบ วินาทีได้หลังจากเข้าเกมนะครับ ถ้าเรากดรัวๆ มันจะเป็นยังไงเนี่ย ทุกคนดู โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยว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 คือถ้าผมกดรัวๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ ขอ auto click นะทุกคนนะ อ่าเอาละ auto click มา อือหือมาครับ <laughs> ผมจะเกย์ถ้าพี่ยูไม่ตอบผมจะเกย์แบบแบบนี้ไม่ตอบเลยแล้วดูโหผมเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> ผมเป็นตัวอะไรไปแล้วไม่รู้ ไปหาเพื่อนก่อนเพื่อนดูนี่ ดูพี่สิ เพื่อนดูพี่ <laughs> ดูพี่สิเป็นไงพี่กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้อ่ะอ่าเอาต่อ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 กดคลิกต่ออะไร appear near the campfire อยู่ตรงแคมป์ไฟใกล้ๆ คุณอาจจะต้องการมันแน่ๆนะ อ่าทุกคนพอละอืมตอนนี้กลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้ เฮ้ยเรื่องอะไรมา อ๋อ ที่เขาบอกให้อยู่ใกล้แคมป์ไฟเพราะว่าจะมีต้นไม้มาใช่ไหมต้นไม้เพชร Then we have to get back to work on the Halloween update นะครับ อืม ก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำ Halloween update เนี่ย we have three weeks of Halloween update we are work hard นะครับสำหรับมันนะครับ ก็คือมี สาม สัปดาห์ แล้วก็ทำงานอย่างหนักเพื่อมันเลย Halloween update โอ้โห today วันนี้เนี่ย Trick OR Treat เนี่ย แต่ว่านะ จะมี Halloween ต่อจากนี้เนี่ย อีก สอง สัปดาห์นะ เออ โอเค ต่อเนื่องนะครับ เป็น สาม part นะ โอเค นี่นี่เออสำคัญนะทุกคนนะ <laughs> ก่อนที่จะไปดูอัปเดตกันเนี่ย เออ ต้องมาในปาร์ตี้หน่อย เขาจะบอกอะไรแบบนี้แหละนะ ที่เราจะไม่รู้ โอเค เท่านี้แหละในวันนี้ อืม โอเค ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวไปดูอัปเดตกันดีกว่า โอ้โห เพลงเปลี่ยน เฮ้ย โย อัปเดตอีกหนึ่งนาทีสำหรับฮาโลวีนอัปเดตนะครับ วายน่ากลัวมาก ลูกอม ลูกกวาดตรงนี้คืออะไรอาจจะมาแทนเจมหรือเปล่า เพลงเพราะนะฮาโลวีน โอเค นาทีสุดท้ายครับทุกคนจะได้รู้นะครับว่า week three โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ มีอะไรบ้างใช่ไหมแต่ว่านี่ตอนนี้คือ อ๋อ นี่ฮาโลวีนนะครับ มีอัปเดต สาม สัปดาห์จริงด้วยครับทุกคน อันนี้คือสัปดาห์แรกนะครับ Trick OR Treat เนี่ยครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยคือ Poison Making นะครับ อันที่สามนี่คืองงไปเลยนะครับ ก็คือคนสร้างยังคิดไม่ถึงนั่นเอง <laughs> นะครับ จะเพิ่งคิดเป็นสามสัปดาห์นะครับคนสร้างบอกคิดไม่ทัน โอ้ นี่คืออะไรเนี่ย โย่ What อ้าว Happy Halloween นะอืมฉันมีคำถาม Open a Shop เลย โอ้โห นี่คืออะไร Trick OR Treat อันนี้คืออาชีพใหม่ อาชีพ Trick OR Treat โอ้โหเป็น skin อ่ะ skeleton wolf โอ้นี่ skin จริงด้วยทุกคน pumpkin bunny โอเค เรามีคำถามนะเอาละเร็วเข้า ตอนนี้มันสำคัญสำคัญที่ทำนะ อะไรคือ Trick OR Treat อ่ะ อ๋อ คุณต้องการ candy โอเค อัปเดตมาก่อนครับผม เฮ้ย เจ้าแดงเคาะประตูมั่วเด็ดระวังโดน เอ่อเรียกได้ว่า ต่อยกลับมานะ ผมไม่สนหรอก ผมจะเคาะ เฮ้ย เอาลูกอมมาเดี๋ยวนี้ ลูกอม ลูกอม ลูกอมแอะลูกอมผมล่ะลูกอมผม เอามาเดี๋ยวนี้เลยเร็วอุตส่าห์แต่งตัวเป็นชั่วโมง อือหือหน้าตามืดเลยเจ๊กำลังจะนอน เออ เอานี่ไป นั่นไงบอกแล้วว่าจะเดี๋ยวจะโดนต่อยเอาหรอกเง Trick OR Treat เง อร่อยแต่รับก่อน โอเค เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้นะเป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะทุกคนนะ ซึ่งเดี๋ยวนะครับ ตอนตีหนึ่งเนี่ย เราจะมี Plants versus Brainrot นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะ ครึ่งชั่วโมงนี้เราดูอัปเดตให้ครบก่อนแล้วกัน รีบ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  hurry up ครับ Open Shop นะครับ มี skin มีของตกแต่ง skin นะครับทุกคนแล้วก็มีเจ้า Jack O'Lantern นั่นเองนะฮะ แล้วก็นี่อ่าเจ้าตัวอาชีพใหม่นั่นเองนะครับ ที่ต้องใช้เจ้าลูกกวาดนะครับมาแลกนะ ซึ่งของต่างๆเนี่ยก็คืออ่าทำไม่ทันนั่นเองนะครับ <laughs> นะครับ อีก เจ็ด วันอีก สอง วันนะครับ แล้วก็อีก เจ็ด วันหมดเลยอ่าโอเคครับผมทำไม่ทันแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์อ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านอกจากนั้นเนี่ย เรายังจะมี gem ที่ย้ายไปอีกที่หนึ่งเฮ้ย มันมีโค้ดด้วยโอ้โห เดี๋ยวอาจจะมีโค้ดแจก อันนี้ไม่รู้นะครับ gift ได้แล้วตอนนี้ โอเค ถือว่าอาจจะจ่าย Robux ให้คนอื่นได้ อ่า แล้วก็ โอเค ไม่มีอะไร reward ด้านขวา นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โอ้ อ๋อ เป็น skin เหรออ๋อของที่ขายในร้านค้าซึ่งจะมาขายแบบเฉพาะมาก ๆ เลยเนี่ยสามชิ้นนี้ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาของฮาโลวีนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเหรอ ไฟคืออะไรอ่ะ ไฟ อ๋อ เป็นไฟแบบสีครับ เลขสิบสองนี่คือใช้ได้ สิบสอง รอบอ่ะ แล้วก็มีเพชรสไตล์นะครับ ก็คือ skin นั่นเองนะ เอาไปได้หนึ่งนะ อันนี้ก็น่าจะ สิบสอง รอบนะครับ โอเค ก็เป็น skin ไฟนั่นเอง ไฟจะเป็นสีฟ้านะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็อาชีพใหม่นั่นก็คือไม่มีอะไรเลย โอ้โห อาจจะยังทำไม่ทันนะครับ <laughs> ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ไฟสีฟ้า skin ใหม่นั่นเอง แล้วก็คลาสใหม่ ไม่มีคลาสใหม่เลย มีสิครับ แต่ว่าเราต้องหารวมก่อน เอาละ Trick or Treat คืออะไรอ่ะอ่า unique อ่า candy ใช่ไหม from อ่ะ อ่าเขาเรียกว่า wave ของชนเผ่าบุกเมือง Random Bonus from chest เอ๊ก็คือแบบอ่าจากกล่องแล้วก็ drop ของ drop จากเจ้าตัวชนเผ่านั่นเองนะครับ ก็คือทั้งเอ่อ ชนเผ่าบุกเมืองเวฟนะครับชนเผ่าที่อยู่นอกเมืองนะครับแล้วก็ของ drop จากเขาเรียกว่า candy จะ drop จากกล่องนั่นเองนะทุกคนผมพูดวกไปวนมานิดนึงนะเวลาเหลือน้อยนะครับต้องไป Plants versus. Brainrot โอเคแล้วก็อ้าว then what อะไรอีกล่ะ อ๋อ อ่า use them นะครับ on house to light them up ก็คือใน map เนี่ยน่าจะมีบ้านใหม่ๆทุกคนไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเขาบอกว่าให้ใช้เจ้าตัวที่แบบ candy ที่เปิดจากกล่องได้จากชนเผ่าบุกเมืองแล้วก็ได้จากชนเผ่าที่มาที่อยู่นอกเมืองนะครับทั้งบุกเมืองแล้วก็นอกเมืองเนี่ยเวลาฆ่าเขาเนี่ยมีโอกาส drop เจ้า candy นะครับแล้วก็เก็บ candy พวกนั้นเนี่ยให้ไปที่บ้านที่มีไฟนะครับซึ่งไป trick or treat นะครับให้กับบ้านที่มีคนอยู่ในนั้นในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับโอเคแล้ว trick or treat what if they pay อ่า a trick on me <laughs> ก็คือแบบเขาไม่ให้ treat treat เนี่ยจะแปลว่าให้ใช่ไหมแล้ว trick เนี่ยคือไม่ให้อ่าถ้าไม่ให้ล่ะโอ้มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะถ้าเป็น trick เนี่ยแต่ว่าเจ้า treat เนี่ยจะสามารถช่วยเราได้จริงๆนะซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีชีวิตได้นานขึ้นเท่าไหร่เนี่ย candy เนี่ยมีโอกาส drop ขึ้นมากขนาดนั้นนะครับอ่าประมาณว่าถ้าสมมติ <laughs> เขาไม่ให้ candy ก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะปล่อยอ่าชนเผ่าบุกเมืองมาต่อยกับเราสักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะเป็นยังไงต่อล่ะอ๋อโอเคเอา candy เนี่ยมาให้ฉันแล้วก็สามารถซื้อของที่เจ๋งๆมากมายนะครับและก็ถ้าสมมุติว่าไอ้เจ้าตัวของที่มีนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะใช้ในช่วงแค่ฮาโลวีนได้เท่านั้นนะแล้วก็จะโดนลบออกไปโอ้แสดงว่าเจ้าขาแล้วก็ skin น้องหมาเนี่ยมาแค่ฮาโลวีนเท่านั้นนะครับแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งเนี่ยฉันก็ชอบเต้นบ้างบางคราวนะ <laughs> นี่บอกผมทำไมเนี่ย goodbye พรทีประมาณนี้นะครับโอ้น่าสนใจทุกคนแสดงว่าเราสามารถฟาร์มเจ้าฮาโลวีนตรงนี้ได้นะครับเพื่ออีกหกวันแล้วก็อีกสองวันตรงนี้นะครับสองอันนี้จะมีอะไรเข้ามาเนี่ยเราสามารถฟาร์ม candy ไว้ก่อนได้เลยนะครับซึ่งถ้าเวลาตรงไหนเนี่ยมีเวลาอ๋อคือตรงนี้ถ้ามีเวลาเนี่ยก็คือมันอาจจะหมดหรือว่าหายไปเลยก็ได้อ่ะเล่นอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะไปเล่นแบบเดินเล่นเลยอันนี้ นะครับอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปด้วยอ่ะไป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 ด้วยกันนะครับฮาโลวีนประมาณนี้โอ้น่าสนใจ เราเนี่ยสามารถนะครับเปิดกล่องหาชนเผ่าแล้วก็โอ้มีของกินเพียบเลยโอ้โหเล่นง่ายมากอย่างนี้ easy easy โอ้โหอย่างนี้คือเยี่ยมเลยอ่ะทุกคนบ้านที่มีแสงไฟนะทุกคนในตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถเอา candy นะครับที่เราเก็บได้จากกล่องชนเผ่านอกเมืองในเมืองนะครับไปให้บ้านนั้น แล้วบ้านอะไรใหม่ ๆเข้ามา <laughs> หรือว่าบ้านบ้านเจ้า fairy แค่บ้านเดียวไม่น่าใช่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีบ้านมาเพิ่มนะโอ้โหทำไมอยากย้ายเต็มเลยเนี่ย อืมไอไอเทคนิคนี้มันใช้ได้ไหมทุกคนเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยทุกคน สับปุ๊บใช่ไหมสับปุ๊บปกติเราจะสับหนึ่งสองใช่ไหมฟึบฟึบเนี่ยแบบนี้มันจะสับสองทีเลยครับทุกคน เนี่ยแบบนี้ได้ไหม ผมไปเจอเทคนิคมาทุกคนไม่รู้นะ ไม่รู้ได้ไหม <laughs> ไม่รู้โอ้นี่ไงบ้านอ๋อไม่ใช่อันนี้มันบ้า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 นเก่านี่ไงบ้าน fairy ครับคนหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถในนี้ได้นะนี่เดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับเขาจะเข้าไปข้างในนะ เจ้าหมานี่แกเป็นอะไรกับฉันเนี่ยฮะหมา Trick or Treat ยังไม่ได้นะทุกคนนะโอ้นี่ไงบ้านหลังนี้ได้ไหมบ้านหลังนี้ก็ได้ทุกคนโอ้จริงด้วยครับบ้านหลังนี้ก็ได้ครับนี่ไง knock knock นี่ไงกด E ได้ครับไหนลอง Treat โอ้อันนี้บ้านเขาไม่มีไฟครับทุกคน อันนี้ไม่มีใครอยู่นะอ่าต้องคุณต้องการไฟหน้าบ้านนะถึงจะให้ candle first นะครับก็คือต้องมีไฟหน้าบ้านก่อนถึงจะใช้ได้นะเดี๋ยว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  เจ้ากวาง <laughs> กวางยังเป็นในนี้เลยครับ โอ้หน้าแคปเจ้ากวางโอ้หน้าถ่ายรูปกวาง กวางเอ่อกวางฮาโลวีน candle ก็คือแบบเทียนครับทุกคนก็คือต้องต้องมีเทียนก่อนเราเปิดกล่องเพื่อจะหาเทียนนะครับซึ่งจะได้ไปขอลูกอมใช่ไหม โอเค โอ้ย เทียนอะไร New house is ready to trick or treat มันต้องหาจากกล่องชนเผ่าอะเดี๋ยวลองไปสู้ชนเผ่ากับในบ้านนี้ดูเนี่ย กับเสี่ยงมันหนึ่งหวัดดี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  หวัดดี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 โอ้นี่ไงนี่ไงเทียนจริงด้วยครับ candle ครับผมผมแปลผิดครับโอ้แสดงว่าตอนแรกผมแปลผิดทุกคน นี่ไงเก็บได้ไหม กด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 คลิกซ้ายอ่าเก็บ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 กดคลิกซ้ายไปมาครับผมได้ candle มาแล้วครับ candle แปลว่าเทียนนะทุกคนนะได้มาแล้วครับบ้านหลังไหนเปิดบ้างเปิดไฟให้ผมหน่อยพอดีผมจะขอลูกอมหน่อยครับ <laughs> ผมแค่อยากได้ลูกอมอ่ะโอ้บ้านหลังนี้ไม่เห็นมี เฮ้ย เอา knock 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 เออแคปเลย เอออะไรล่ะ trick or treat ขอลูกอมหน่อยได้ไหม อ๋อ <laughs> ให้ลูกอมจริงว้าวให้ลูกอมเพียบเลย งำงำงำ ว้าว แล้วนี่ได้นี่มาด้วยเนี่ย เลกันเนี่ย เลกันของใครเลกันของใคร <laughs> แล้วที่ทำไมน้องน้องเมียนี้นี่นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อแก้พิษครับทุกคนผมต้องแก้พิษให้เหรอ อันนี้คือติดน่าจะติดพิษตรงนี้หรือเปล่าผมเดินไม่ใช่ของผม เอาหรอโห คือให้ให้เลกันฟรีด้วยทุกคนโอ้บ้านบ้านบ้านหลังนี้ก็เปิดไฟแล้วทุกคนรีบไปรีบไปเร็ว ช่างมันใครจะกัดผมผมช่างมันก่อนเฮ้ยบ้านหลังนี้เปิดไฟแล้ว Trick or Treat ผมมาเอาลูกอมครับลูกพี่เร็วเอาลูกอมมาให้เดี๋ยวนี้จะเอาลูกอมหรือเอาลูกปืน ทำไม sad ขนาดนั้นทำไม bad จังเลย โอ้โห นี่ไง trick or treat เอา เช้าซะแล้ว โอ้โห เช้าแล้วไม่ให้ของกันอย่างนี้เลยเหรอ โอเค คืนนี้บ้านหลังนี้มีเพื่อนมาทำให้ ขอของหน่อย ขอของหน่อยครับ อืมอืม cap เลย cap เลย trick or treat อืม เฮ้ย treat ก็คือ โอ้โห ไม่ให้ของไม่พอ ยังทำให้เราเป็นแบบนี้อีก ก็คือต้องสุ่มครับทุกคนว่าจะได้ treat หรือ trick นะครับ แต่ว่าก็ยังได้ลูกอมเหมือนเดิมนะ อ๋อ ก็คือถ้าได้ trick เนี่ย อ่า มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน <laughs> ลากขาจะจัดดู โอ้ โอ้ โอเคอะโอเคหายแล้วครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราได้ treat เนี่ย ก็คือจะได้ปืนอ๋อจะได้ของดีๆมานะครับทุกคน อ๋อ คือถ้าโดนหมากัดเนี่ย เราจะหนีไม่ได้ด้วยนะทุกคนนะ จะโดนหมากัดอยู่อย่างนั้นนั่นแหละนะทุกคนนะ จนกว่า จนกว่า cutscene จะหมดนะทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอเค พอแล้วพอแล้ว ไม่ไม่สนละยิ่งกระตุกกระตุกอยู่ เอ๊ขึ้นมาข้างบนได้ <laughs> ขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ ผมจะขอบ้านหลังนี้สักอันหนึ่งดูซิจะได้ trick or treat นะครับ จะได้ดีหรือร้ายร้ายหรือดีนะทุกคนนะ โอเคกลางคืนแล้ว มา ขอเปิดหน่อยได้อะไรครับ ผมได้หมดรอบนี้เป็นอะไร เป็นอะไร trick or treat คิดอยู่คิดอยู่ นี่แล้วข้าม cutscene ไม่ได้ด้วยนะ โดนขบโดนตายแน่นอน โอเคโอ้โหว่าจะหนีได้ ให้เป็นของ trick ครับไม่ดีนะทุกคนนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับพอเราเอ่อขอเสร็จปุ๊บใช่ไหมบ้านเขาจะไฟดับหรือเปล่าเพราะบ้านนู้นไฟดับไปแล้วอะที่เราเคยไปขอนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยว เอาชนเผ่าบุกเมืองเดี๋ยวค่อยอะไรกัน <laughs> ขอขอบ้านก่อน บ้านหลังนี้สว่างอยู่ขอของหน่อย เอ่อคุณเคยเยี่ยมไปแล้วอะ อ่ารอนะครับเพื่อจะ reset อ๋อเดี๋ยวจะมืดใช่ไหมเดี๋ยวพอจะมืดปุ๊บเราก็เอา candy มาให้เขาอีกทีนึงนะครับ อ๋อเหมือนข้างบนครับทุกคนเนี่ยมืดเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ให้ candy เออไม่ใช่ candy ให้เป็นเทียนใหม่ เอาเทียนไปให้ใหม่นะครับโอ้ ยิ่งเล่นนานยิ่งได้ของเยอะนั่นเองนะ candy เมื่อกี้เราเก็บได้เก้าอันแล้วมั้งโหไวอยู่นะ มามาสู้กันมาทุกคนมาเออ Trick or treat new บ้านได้แล้วบ้านใหม่คือบ้านหลังนั้น ขอไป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  โอเค ปึ๊บ ได้อะไรได้อะไรรอบนี้ เอาตายทีนี้ โอ้อ่าก็ถือว่าเมื่อกี้ได้ treat อันหนึ่งเรียบร้อยนะทุกคนนะ คือที่ผมพยายามมาให้ดูอีกรอบนึงเนี่ยโอ้เนี่ยได้เทียนทุกคนเห็นไหมพอฆ่าชนเผ่าได้ก็จะ drop เทียนนะครับ เหมือนสร้อยคอทุกคนนะการันตีแน่นอนนะครับ เนี่ยผมจะพยายามอ่าไปให้ดูว่า treat เนี่ยเขาจะได้ของรางวัลเป็นอะไรนะ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยจะได้เป็น ray gun นะครับ ส่วน trick นี่คือได้บ่อยมากทั้งโซ่ล่ามขานะครับ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะ เมื่อกี้ขยับไม่ได้ด้วยตายเลยทีนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอใหม่นะครับ คลิปหน้าขออนุญาตไปฟาร์มเจ้า candy ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลาสใหม่กันนะครับ เป็นยังไงนะครับฮาโลวีน โอเค see you ครับผม อีก สามนาที Steal Brainrot ไปแล้ว ไป ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับ